นะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ไปดูคูโบต้า L4018 SP นะครับ กับการ test ครั้งแรกอะไรดินแข็งนะ เข้าไหมนี่ดินแข็งจน
ฮะ
เข้าไหมนี่ โอ้ดินแข็งไหมตอนนี้ ฮะ
แข็งเลย
แต่มันดินมันยังเปียกอยู่
ดูอะไรมันยังไม่เปิดหน้าผานเลย รถใหม่เนาะ
อ่ะมาดูลีลาการตั้งผานนะครับ
เราเปิดหน้าผานก่อนนี่
เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับผานใหม่ๆ อันดับแรกเราต้องตั้งให้มันได้ระนาบกันก่อนนะครับให้มันกินเสมอ มือใหม่ดูได้ไหมนี่
ฮะ
ให้มือใหม่ดูได้ไหมนี่
เป็นไร
ฮะดูตัวอย่างได้ไหมนี่
ได้ มือใหม่เหมือนกัน
อ่ะ เป็นผาน ใบ22 นิ้วนะครับ6 ใบ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าผาน6นะครับ
เข้า
ผานพรวน
เข้าไหม
ตั้งโดยช่างแชมป์นะครับ ดินมันค่อนข้างจะแน่นนะครับ
เปิดน้ำใส่ก่อนได้ไหม
พอดีดินมันไม่แข็งหรอก
น้ำใส่ก่อนแล้วไถ
โอ้ดูใหม่เอี่ยมเลย ทำรถเขาถลอกสีหมดแล้วนี่ แรงไหมนี่ แรงไหม
ฮะ
แรงไหม
อะไรนะ
แรงไหม
แรงแล้วเนาะรถใหม่
เอา อ่านใหม่ๆนะครับ เอานี่ให้มันเข้าอีก ขับปล่อยมือได้ไหมเมื่อกี้
ยังโอ้โห พึ่ง
<laughs> นี่นะครับก็ ตั้งที่มาไหมเมื่อกี้มันคืนบอก มันดึงไปทางไหน
มันอยู่นี้เราต้องเอา นั่นตรงๆนะให้มันเปิดอยู่ รอยมันเปิด
สังเกตรอยที่ขี้เมามันวิ่งนะครับ แต่มันก็เกือบได้แล้วนี่ มันก็เกือบได้แล้วนี่ แต่ทำไมมันดึงรถเยอะจังเลยวะ
เสียงมันตึงๆบ่
ไม่ผานมันดึงรถเอียงเลย ผานใหญ่เหรอเนาะ มันไม่เหมือน50รถผานมันแคบกว่า
ใบมันใหญ่เกินด้วย
เออ
นะ
มันไม่ใช่ใบเท่า50บนนี่
เท่ากัน
22 226นี่
นี่แล้วใช้ไปแล้วมันสึก
จริงโอ้
ก็
เวลาไถเนี่ยดึงรถเป๋เลยอะ
ปีไหมเมื่อกี้
เป๋แหละ
ปีไปฝั่งไหน ฮะ
เป๋ไฟข้างไหนเองก็ดูอ่ะนี่เฉียงเลยนี่
อยู่บนรถรู้เรื่อง
อ่ะเดี๋ยวรอตั้งให้ได้ที่ก่อนนะครับ
อะไรเยอะแยะ
อ่ะ เดี๋ยวมา เทสอีกรอบนะครับ โอ้ทำไงจะมีวาสนาเนาะ
เนี่ย
<laughs> ก็ดินแปลงนี้มันแน่นนะมันแข็งหน่อย มันไม่เข้าเลยนี่ เรียกลูกน้องมาแล้ว
ไม่เอาด้านล็อกซองเหรอ
ไหนมันเป็นยังไง
ใส่ร่องสองอยู่ ด้านล็อกที่สองเลย
ยกน้อย สลับ ตรงแขนนะครับ เปลี่ยนใส่ล็อกสองนะครับล็อกแรกเหมือนว่า มันจะดึงรถเป๋หน่อย
ไอ้คลายดิเด็ก คลายลูก
ได้ไหมเมื่อกี้
อะไร
พอได้ไหมไถเข้า
ไม่ได้ยิน
พอไถเข้าไหมเมื่อกี้
ก็ผ่านใหม่ๆเลยมันต้อง ตั้งนะครับต้องตั้งเยอะอยู่ กว่าจะเข้าที่
รู้สึก
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่เจอยาเลย บ้าน มีเสไว้โจรมีเสไว้โจร มือพรุ่งกับรัง
อีกปลดโซ่อีกวะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับเรามาดูล็อกที่สอง
พูดแพ้ดังมีรูปร่องแย่งตรัง พูดแพ้ดังมองดังมี
เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ รถจะเป๋หรือไม่เป๋ เนี่ยตรงขี้เมามันยังขืนอยู่นะครับ มันเกือบได้แล้วนี่เหลือขี้เมานิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวรอตั้งขี้เมาใหม่อีกรอบนะ อุ้ยตรงเป๊ะเลย
ไอ้
<laughs> ตรงแหละถ้าดินมันไม่แข็งถ้าดินแข็งมันดึงไปเลย มันตั้งยากมันดินมันแข็งข้างหนึ่งนะ อะไรไม่เข้าเลยว่ะ
นี่บอลได้มาหนูมือได้มา โอ้มันเนี่ยมวยบอลมือกันตะเกิดเลย เออบอลได้หนูมือขี่เมาได้มา
ดินมันแข็งครึ่งนานะ แล้วมันทำให้ตั้งยาก อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้เขาตั้งเสร็จก่อน
เอาบอลมาไหม